สวัสดีนี่มาเองนะระยะนี้มันเป็นกระแสใช่ไหมของกุ้งแช่น้ำปลาใครๆก็ลงกุ้งแช่น้ำปลาวันนี้ม้าก็เลยอยากจะทำแบบเขานะแล้วก็ไปดูแกะสูตรอะไรของเขามาเรียบร้อยแล้วก็ดูแล้วว่าม้าขี้เกียจไปยืนคอยเขาอะนะ
สองสามชั่วโมง
สองสามชั่วโมงถึงจะได้กินแถวบรรทัดทองที่เขาดังมากเลยซึ่งอย่างวัยสวอย่างม้านี่นะ
สวยเว้ย
สวยเว้ยนี่ก็เรียกว่าไม่มีปัญญาที่จะไปทำอย่างนั้นได้นะอาจจะเรียกว่าพลังงานเราน้อยลงวันนี้ม้าก็เลยทำที่บ้านกินดีกว่าจากที่ดูสูตรแกะสูตรของเขามาเนี่ยมาได้สูตรของม้าที่วันนี้ม้าจะทำให้ดูรับรองทำให้ลูกหลานลูกหลานก็รักเพราะว่าวันเราได้วัตถุดิบวันนี้ที่ดีมากเลยการที่จะทำกุ้งแช่น้ำปลาที่ดีมันต้องเริ่มจากทำน้ำจิ้มที่ดีก่อนวันนี้ม้าได้วัตถุดิบที่สวยมากๆถ้าประกวดก็คือนางงามของม้าก็มีน้ำน้ำตาลนะที่ม้าเชื่อมมาไว้เรียบร้อยจะเพิ่มสูตรคือให้ความหอมนัวน้ำตาลปี๊บนะลงไปแล้วม้าก็มีพริกสีเขียวแล้วก็ม้าก็คั้นมะนาวสดเลยแล้วก็ม้ามีกระเทียมแล้วม้าก็มีผักชีอีกอย่างหนึ่งใช้ทั้งใบทั้งรากด้วยนะใบเฉยๆก็อาจจะมีกลิ่นแต่ว่าไม่โดดเด่นเท่ากับเวลาเราใส่รากแล้วก็ใช้เกลือเสริมด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะมีใบมิ้นท์เนี่ยใบสะระแหน่นี่นะเวลาโรยใบสะระแหน่ไปแล้วอาหารที่ธรรมดาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นอาหารที่มันหรูหราขึ้นมาทันทีเลยน้ำมะนาวหรือน้ำอะไรที่แบบพอมาเสียบเท่านั้นสังเกตไหมจากห้าสิบบาทอาจจะเป็นร้อยบาทไปเลย <laughs> นี่ม้าทำมาแล้วนะเนี่ยตกแต่งนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็ม้ามีนี่ตัวหอมเนี่ยมันหอมจริงๆเลยนะเพราะว่าตอนหั่นเนี่ยหอมมาจากนอกบ้านเลยอะแล้วเวลาเอามาเจียวยิ่งเราอยู่ที่บ้านเนี่ยการที่เรายืนสองชั่วโมงเนี่ยเราเจียวเนี่ยเราก็ได้ความหอมกุ้งวันนี้ของม้านี่นะได้กุ้งเขาเรียกกุ้งวังนะสมัยก่อนม้าเรียกกุ้งวังเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะเป็นกุ้งที่เหมือนกับว่าเขาแค่น็อกน้ำแข็งมาเนื้อมันจะเด้งแล้วก็มันมีความวาวมากกว่าถ้าเราไปซื้อบางทีเราแช่แข็งออกมาจากตู้เย็นเนี่ยความหวานมันก็จะหมดไปน้ำจิ้มของม้าก็ม้าจะเอาน้ำตาลตัวนี้เนี่ยนะลงไปกับน้ำแล้วก็จะได้เป็นน้ำเชื่อมออกมาแล้วม้าก็จะเติมน้ำตาลปี๊บเนี่ยลงไปกลิ่นมันก็จะหอมด้วยไม่หวานแหลมจนเกินไปเคี่ยวให้ได้ความหนืดได้พอดีไม่ต้องไปเติมน้ำเลยนะม้าก็จะเอาพริกเอากระเทียมน้ำปลาผักชีน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลที่ม้าเคี่ยวเนี่ยผสมรวมกันตอนนี้เราจะปรุงรสอะไรก็แล้วแต่เราก็จะปรุงตอนนี้ถ้าที่บ้านเราชอบกินเปรี้ยวเราก็ใส่มะนาวเยอะหน่อยแต่ถ้าเค็มเราก็อาจจะเติมเกลือตอนนี้เราก็จะเพิ่มในบ้านเราเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันทำรสชาติให้เข้มข้นเอาไว้เพราะว่าเวลาเราใส่ลงไปในกุ้งแช่น้ำปลาแล้วเนี่ยตัวกุ้งมันจะดูดซับเครื่องปรุงของเราเนี่ยถ้าเราทำจืดมากจนเกินไปเนี่ยรสชาติมันจะไม่เข้มข้นนะปั่นตอนนี้แล้วแต่คนนะนะถ้ามาชอบหยาบๆนิดหน่อยนะมันจะทำให้เวลาเราตักกุ้งขึ้นมาเนี่ยมันได้เครื่องปรุงมาเต็มๆเลยเสร็จแล้วน้ำจิ้มของหม่าม้าหัวหอมของม้าเนี่ยนะพอได้หัวหอมมาม้าก็จะปอกหัวหอมพยายามอย่าให้เปียกเพราะว่าเราทอดน้ำมันขึ้นมามันจะได้ก็ไม่กระเด็นแล้วก็ทำให้ หัวหอมของเราเนี่ยกรอบกันขึ้นมาด้วยถ้าเราทอดใหม่ๆเนี่ยเวลาเรากินกุ้งเนี่ยมันจะมีรสชาติที่นัวๆแล้วพอเรากัดหอมไปแล้วมันจะได้ความกรอบแล้วก็ได้ความมันแล้วก็ได้ความอรรถรสของกลิ่นกลิ่นเข้ากันแล้วมันจะอร่อยมากเลยแล้วยิ่งมีใบมิ้นไฮโซของเราเพิ่มเข้ามาแล้ว น้ำลายไหลจัดจานเราก็เอากุ้งวางลงไปก่อนพอเอากุ้งใส่แล้วก็เอาเครื่องปรุงทั้งหมดของเราเนี่ยนะเทลงไปเราก็เอาหอมเจียวของเราเนี่ยโรยข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยก็เอาใบมิ้นท์เนี่ยโรยลงไปถ้าจะให้ดีก็กระเทียมโทยใส่ลงไปข้างหน้าอีกหน่อยจะทำให้อาหารของเราดูน่ากินแล้วเวลากินเราก็คลุกลงไปให้เรียบร้อยตักเข้าปากสบายอร่อย <laughs> เสร็จแล้วเมนูแช่น้ำปลาสูตรของ mama ถึงเวลาที่ม้าจะชิมแล้วนะโอ้ นี่กุ้งกุ้งเปล่าๆก่อนเลย กุ้งของม้าวันนี้สดมากเลยนะขนาดกัดแล้วมีความเด้งแล้วก็กรอบแล้วก็มีความหวานบอกเลยนะสูตรที่ม้าให้มาวันนี้เนี่ยอร่อยสุดขีดเลยนะไม่ได้ขีดที่ต่ำนะขีดที่สูงมากเลยอร่อยจริงๆวันนี้ หอมเจียวอร่อยหอมกรอบ หวาน อร่อยจริงอร่อยจริง วันนี้ไม่อยากจะปิดรายการเลยอยากจะยกกลับบ้านเฉยๆอร่อยมากขอบอกเลยนะว่าจานนี้เนี่ยม้าไม่ได้อวยตัวเองเลยนะว่าทำได้อร่อยมากแล้วเวลากินกับตัวหอมที่เราทอดมาใหม่ๆนี่บอกเลยที่สุดอันนี้ม้าให้สิบคะแนนตัวเองเลยจริงๆวันนี้ดูรายการของ mama แล้วก็อยากจะทำตามก็ทำตามได้เลยเพราะสูตรอันนี้สิบเต็มสิบจริงๆเลยนะวันนี้ม้าก็ขอไปกินก่อนละบ๊ายบายไปละยกไปดีกว่าเดี๋ยวเขาแย่งไป อร่อยจริงว่ะ